ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งครับที่อยากจะประสบความสำเร็จลองเช็คสิ่งนี้ดูนะครับว่าคุณมีหรือเปล่า สิ่งที่หนึ่งนะครับสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อความสำเร็จของคุณครับเป็นไปได้ยากมากครับที่คุณจะอยู่กับคนคิดลบแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ และสิ่งที่สองครับเป็นไปได้ยากมากครับที่คุณจะเสพสิ่งที่เป็นลบแล้วคุณจะคิดบวก เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งคุณเคยเป็นไหมครับเผลอเสพข่าวลบเผลอเสพนะหรือได้ยินเรื่องลบๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องนี้ให้มากครับสิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่คุณได้ยินมันจะกลายเป็นคุณเสมอ แม้คุณจะบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรหรอก มันไม่เป็นอะไรหรอกเสพข่าวแค่นี้นิดเดียวนะครับแต่เชื่อเถอะครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันสะสมทีละเล็กทีละน้อยนะครับและสิ่งที่สามครับคนที่คุณคบนะครับก็จะมีผลต่อความสำเร็จของคุณห้าคนที่คุณคบนะครับรายได้เท่าไหร่มีความคิดความเชื่ออย่างไร ก็จะกลายเป็นคุณครับตอนที่โอป้าเปลี่ยนชีวิตเนี่ยสามปีนะครับโอป้าคบกับเพื่อนนักธุรกิจผู้ประกอบการนะครับพวกเขาคิดถึงความเป็นไปได้ พวกเขาคิดถึงกลยุทธ์การตลาด พวกเขาคิดถึงการขาย พวกเขาคิดถึงการเติบโตครับพวกเขาไม่เคยบอกว่ามีความยากลำบากหรือใดๆไม่เกี่ยวว่าพวกเขารวยนะครับแต่ทัศนคติที่พวกเขามีต่อบางสิ่งมันมากครับและแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณทำสามสิ่งนี้ได้และคุณมีสามสิ่งนี้คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ครับใครมีข้อไหนลองบอกกันมาหน่อยนะครับโอปป้าอีสาน Master Coach nlp สวัสดีครับ